ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ค่ะเป็นจังไดมื้อวานนี้เนาะค่ะสามนอยน้องต้าเหมาตั้งแต่น้อยแรกพี่น้องถึงรอบปกติแตกสามตัวโต๊ดเนาะค่ะ ค่ะน้องต้าเหมารัวๆเมื่อวานเนาะค่ะสำหรับสามนอย รัฐบาลไทยน้องต้าเข้าที่46ตรงๆเนาะค่ะติดตามได้เด้อค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่บ่ทันได้กดติดตามเนาะค่ะเพื่อแนวทางช่วงจังหวะที่มันเดินพี่น้องก็จะได้เห็นเนาะค่ะเวลาแอดเอาคลิปลงมันก็จะเด้งขึ้นพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนำมันยังจะเห็นเวลาแอดลงคลิปต่างๆเนาะค่ะ ค่ะตามกันต่อ หลังจากที่แอดลงสามน้อยแล้วแอดจะทยอยลงลาวพัฒนาให้พี่น้องก่อนเนาะค่ะหลังจากนั้นเฮาจะลงหลักหน่วยบนแม่นๆเนาะค่ะถึงจะหลายตัวแต่อย่างน้อยเราก็เอาไปเป็นแนวทางของที่ไปที่มาของทางเดินเลขได้เนาะค่ะอย่างหน่อยเฮาลงไปค่ะได้เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องบ้างไม่มากก็น้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเด้อค่ะแอดย่างมาฮอดมื้อนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องซอยเหลือเนาะค่ะถามว่าประสบความสำเร็จคือเพิ่นบ่ไปยังค่ะพี่น้องเส้นทางยังอีกยาวไกลเนาะค่ะก็หวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดขอเวลาจัก2 นาทีกว่าๆเนาะค่ะเพื่อจะได้ตามกติกาของเพิ่น8 นาทีขึ้นมันเป็นกฎกติกาเนาะค่ะช่องใดก็ต้องปฏิบัติจังสี่เบิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะไปเบิ่งแนวทางของสามน้อยเมื่อวานก่อนจะเข้าสู่แนวทางไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะสู้กันต่อสำหรับผู้ที่บ่ทันได้มีดวงเนาะค่ะดวงกำลังจะมาพี่น้องสู้ๆเด้อค่ะเลขฝันเฮาก็ถือว่าเข้า5 งวดติดนะคะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจบแอดก็จะบอกอยู่ว่าแอดขึ้นเทิงเฮียนหน้าขึ้นไปพ้อน้องชายอยู่เทิงเฮียนถ้าฝันแบบนี้น้องต้องเป็น6เพราะว่าน้องบ่ทันเฒ่าเนาะค่ะต้องแม่น46เนาะแอดเว้าในคลิปแอดจำได้อยู่แต่ มันชนกันกับแนวทางคำนวณแอดก็เลยจับตั้งแต่64เนาะค่ะ หลายท่านผู้มีดวงก็ได้ สำหรับผู้บ่มีดวงก็บ่ทันได้พี่น้องสู้กันต่อเนาะค่ะแอดฝันต่องวดเนาะค่ะแอดไปเน้น49กับ43กับ73พี่น้องก็ไปเอาตัวเน้นซะส่วนหลายจังซี่เนาะค่ะเอาถือว่าเฮา เลขฝันเฮาผ่านแต่ว่าเราไม่มีดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ5งวดติดแล้วนะคะ แอดตีไว้ประมาณนี้พี่น้องเบิ่งถ้าเบิ่งคลิปจบนะจะได้ยินคำเว้าคำนี้ของแอดอยู่ว่าขึ้นไปเทิงเฮียนไปเห็นน้องอยู่เทิงเฮียนน้องชายลูกหน้าเฮียนนั่นล่ะลูกพี่ลูกน้องนั่นล่ะ อาจได้เว้ากันอยู่ นะคะน้องเป็น6แน่นอนถ้าฝันจังซี่มันเคยออก46แอดเว้าแบบนี้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อีถือว่าเข้าเป็นงวดที่5เนาะค่ะถือว่าเข้าเป็นงวดที่5แอดก็ไป เศร้านำตั้งแต่49คือกันล่ะค่ะพี่น้อง มันเป็นไฮไลท์คักโพดเนาะแอดฝันเห็นเฮียนมันบ่เคยพลาดจากเก่าแต่มันปิ่นทองมันบ่มาตามนัดพี่น้อง นี่ล่ะแอดถึงว่าอย่าหวังหวังแล้วมันสิบ่ผิดหวังเนาะค่ะทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบ่แน่นอนดอกค่ะพี่น้อง บางสิ่งบางอย่าง มันก็หาคำอธิบายบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาอายุเฮามาปานนี้แล้วเฮาก็รู้เห็นหลายสิ่งอย่างเนาะค่ะ เอาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางของเมื่อวานกันเลยเนาะค่ะ แนวทางเมื่อวานกับ สามนอยมัดรวมเนาะค่ะสามนอยมัดรวม น้องตาปังตลอดวันเลยค่ะเมื่อวานนี่ปังเบิดมื้อเนาะค่ะ เอาเป็นว่าเบิ่งของแอดก่อนเนาะค่ะ ผลออกอยู่ที่3 3 8 2 7 2 5 3 2 3 6 7 1 0 7เฮาว่างเลขติดบนล่างที่062พี่น้อง น้อยแหลกมาหยังมา2เนาะค่ะ มาที่2น้อย2 2 5 3 2 3ไม่มีน้อยที่3 6 7 1 0 7 7มา0มา6ไปหลักร้อยผุนพี่น้องนะคะ2มาอยู่2 3รอบพี่น้องว่านเนาะค่ะ สำหรับของแอดว่าง5กับ0 0มาอยู่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะหามาตั้งแต่53เทื่อเดียว นะคะของแอดมีแต่54เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะขออนุญาตเอาออกเด้อค่ะ ไปเบิ่งของน้องต้าโอ้น้องต้านี่เหมาไปตั้งแต่น้อยแรกเลยค่ะพี่น้อง น้องต้าวางเด่นที่2กับ3หมู่บ้านเนาะค่ะ น้อยแรกเข้าที่3 3 8 2 7มาบนล่างเลย สายรูดมันล่ม เอาไปตั้งพิงเสาอันราวของแม่นั่นแล้วก็ผูกเชือกใส่ มันเบาเนาะค่ะ มาทั้งสองและก็สามสามารถทั้งหลักร้อยหลักสิบ ไปน้อยที่สองเนาะค่ะ25323พี่น้องเห็นบ่นี่ สามตัวโตดเลยค่ะนี่ ผลออกที่253แต่แอดว่างที่532เนาะค่ะ สามตัวโต๊ดเลยสามตัว โต๊ดเนาะค่ะ แล้วก็38น้อยแรกเนาะค่ะโอ้ยเสียดายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเข้าที่53แล้วก็23เนาะค่ะ เข่าบนรางแตก3ตัวพี่น้องรอบปกติ ไป VIP เนาะค่ะ67107ไม่มีเนาะค่ะ ปันนี้ก็ถือว่าคักแล้วเนาะค่ะพี่น้องถือว่า เดินขนาดนี้เนาะค่ะ ของน้องต้าเมื่อวาน3ตัวแตกด้วยนะคะขอให้เดินยังสี่ทุกมือนี่เด้อ เนาะค่ะ ของเซียนสารคามวางที่6กับ8 38มีบอมีแต่2882เนาะค่ะ ของเพิ่นกับเข่าตั้งแต่6ไปหลักร้อย8มาตั้งแต่38เทื่อเดียวบ่มีเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เขาคือของน้องตาจังสี่ทุกมือพี่น้องจะได้ เฮกันทุกมืออยู่ค่ะนี่ ถ้าแบบนี้เนาะค่ะ ของน้องตานี่บันลงมาเหลือ4คู่บ่ได้พี่น้อง ถ้าแอดเอาลงมาเหลือ4คู่มือใดนี่ หลุดมือนั้นเลย FC จนว่าแอดบ่ต้องลด เอา6คู่เต็มเลยจะตัดเอาดอกว่าสั่นเนาะค่ะ แอดก็เลยเมื่อวานนี่ของแอดฟันไว้พี่น้องอย่าทิ้งหาบนเด้อไอ้หาปกติเด้อกะมาให้ที่53อยู่เนาะค่ะแอดยังคิดนำพี่น้องอยู่บอกไปแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมีตัวบอกคือกันสิมาให้เห็นบ่นะคะ ขออนุญาตบาดคำเอาตัวนี้ออกเนาะค่ะ ไปที่แนวทางวันนี้ของแอดจิตเลขติดบนล่าง517วิ่งลูด2กับ7เนาะค่ะ จับคู่25 28 75 78 3ตัวหางเดียวคือ721เนาะค่ะ วันนี้ แอดเน้นที่ตัวนี้ จะมาบ่ นะคะจะมาให้เห็นบ่ ลอง7เลยล่ะ3รอบต้องมีให้เห็นพี่น้อง ค่ะ ไปที่ของน้องต้าวาง5กับ9 นะคะ 5 กับ 9 58 50 51 98 90 91 3 ตัวหางเดียวคือ 597 เนาะค่ะ ฝนกำลังครึมขึ้นมาพี่น้อง เพิ่งจะเอาผ้าใส่แดดได้เนาะค่ะ กำลังขึ้นมาอีกแล้ว แดดยุบไปแล้ว จะแล่นทันบ่น้อพี่น้อง เนาะค่ะ หน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินทางกะระมัดระวังเด้อค่ะพี่น้อง ถนนมื่นขนาดเลยเนาะค่ะ ยิ่งถืกฝนนี่แล้ว บางท่านไปเร็วมาก มองบ่เห็นถนน ยังไปอย่างเร็วเลยเนาะค่ะ เฮากะคิดถึงเพื่อนร่วมถนนนำ คิดถึงความปลอดภัยของตัวเฮานำเนาะค่ะ ช้าๆ จะได้ถึงที่อย่างปลอดภัยเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง บางน่าเห็นใจมอเตอร์ไซค์เด้ค่ะพี่น้อง เวลาลูกไปกับแอดนี่ก็ยังต้องบอกเด้ค่ะ ใจเขาใจเราไม่ต่างกันเลย เวลาเฮาไปมอเตอร์ไซค์ แอดนี่ส่วนใหญ่จะใช้มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเนาะค่ะ ให้ทางกัน ให้น้ำใจแก่กัน เบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าเฮาไปได้ เฮาจะบูไปอย่างเดียว โดยที่คนอื่นเนี่ย รถถ้าน้ำ ถ้าฝนตก ถนนโหงน้ำแล้วรถใหญ่นี่สาแต่ละเทื่อนี่ เปียกจนว่าส่ำอาบน้ำพุ้นเด้พี่น้อง เป็นตาเหลือโตนความรู้สึกอยู่เด้ คนบางครั้งน่ะ มันน้อยใจเด้ค่ะ ต้นทุนบ่ท่อกันพี่น้อง แอดนี่เคยเปียกมอดยอด แต่แอดบ่โทษเพิ่นดอก บ่ด่าเพิ่นพร้อม มันเป็นชะตาของตัวเองเนาะค่ะ เวลาไปกับลูกแอดก็ได้แต่บอกลูกเนาะพี่น้อง มันที่ไผที่มัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอาใจเขามาใส่ใจเฮานำเนาะค่ะ เฮาจะได้รู้ว่าทุกข์สุขคนเฮาบ่ต่างกันพี่น้อง เอาใจเขามาใส่ใจเฮา ซอยเหลือพึ่งพากันไป ความสุขก็คือบุญ บุญคือความสุขนะคะ ซอยกันไป เฮาบ่ได้ว่าเฮาดีดอกค่ะ ที่เว้าจั่งซี้ ที่คิดจั่งซี้เนาะพี่น้อง แต่แอดว่ามันบ่แม่นเรื่องที่เหนือบ่ากว่าแรงที่เฮาบ่สามารถจะเฮ็ดได้เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้ากับลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ